สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการถอดยางนอกรถไถนะคะ และยางในรถไถเด้อ ถอดประกอบนะจ๊ะ อันดับแรกเราต้องปล่อยลมออกให้หมดก่อนนะคะ หลังจากนั้นใช้ลิ่มด้วยพี่น้องลิ่มขนาดกลางนะคะ ถ้าใหญ่มันจะใหญ่ไปมันหนัก แล้วก็ใช้ค้อนนะคะ เคาะให้ลงนิดนึงนะคะ ให้มีช่องว่างระหว่างไว้ หลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องกดขอบยางของเรามากดลงนะจ๊ะ และขั้นตอนต่อไปคือใช้เหล็กงัดยางนะคะ เสียบลงไปแล้วงัดขึ้นนะคะ เห็นไหม ออกมานิดนึงนะคะ อารุด เสียบลงไปใหม่นะคะ เสียบลงไปและงัดขึ้นนะจ๊ะ งัดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เหล็กงัดยาง2ตัวนะคะ เสียบลงไปแล้วงัดขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เส้นนี้จะทำยากนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าจะแข็งนะคะ ท่าทางจะออกยากเด้อพี่น้องเด้อ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็งัดออก เขาใช้เหล็กงัดยางตัวหนึ่งนะคะ คัดไว้ แล้วก็ใช้เหล็กงัดยางอีกตัวหนึ่งเสียบลงไปแล้วงัดขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ วิธีนี้มือใหม่สามารถทำได้นะคะ นำไปประกอบอาชีพได้นะคะ งัดง่ายค่ะ ส่วนมือเก่าสามารถดูและก็ติชมได้นะคะ เจ๊ตุ๊กตายินดีรับฟังนะคะ ข้อติหรือว่าคำชมนะคะ มีอะไรแบบไหนสามารถแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ หลังจากนี้ก็งัดไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยเหล็กงัดยางตัวเดียวนะคะ งัดไปเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ให้หลุดออกมานะคะ คราวนี้ก็ถอดนะคะ ถอดเหล็กงัดยางที่คัดไว้ออก แล้วก็ตีนะคะ ตีไล่ขอบยางนะคะ ใช้เหล็กงัดยางนะคะ ตีเข้าไป หลังจากนี้เขาจะทำการดึงยางในออกมานะคะ วิธีดึงยางในก็คือเราจะใช้ไม้ท่อนเล็กๆนะคะ มาคัดไว้นะคะ คัดยางนอกไว้ให้มันอ้าออกนะคะ แล้วดึงจากด้านบนนะคะ คือด้านที่ไม่ใช่จุ๊บยาง เราจะหันจุ๊บยางลงด้านล่างนะคะ ทำไมเราถึงดึงฝั่งที่ไม่ใช่จุ๊บยางออก เพราะว่าจุ๊บยางเขาจะไม่ได้ขาดนะพี่น้องเด้อ นี่คือเทคนิคดีๆนะคะ คนอื่นไม่บอกแต่เจ๊ตุ๊กตาบอกนะ บอกหมดไม่กักนะจ๊ะ ส่วนวิธีประกอบคือต้องใส่จุ๊บยางเข้าไปก่อน อย่าจำสับสนนะจ๊ะ ถอดคือดึงฝั่งที่ไม่ใช่จุ๊บยาง ส่วนใส่คือใส่ฝั่งที่เป็นจุ๊บยางก่อนนะจ๊ะ ยางในออกมาแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะไปทำการ งัดยางนอกออกนะคะแต่ก่อนที่เราจะงัดยางนอกได้เราต้องทำให้ยางนอกหลุดขอบก่อนนะคะด้านหลังนะด้านหลังยังไม่หลุดขอบนะคะเราต้องใช้ลิ่มนะคะลิ่มและค้อน ตอกลงไปนะคะ ให้มันหลุดนะคะ ตอกไปเรื่อยๆค่ะบางเส้นก็ออกง่ายบางเส้นก็ออกยากแล้วแต่จังหวะนะคะ ส่วนใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีงัดยางวิธีประกอบยางเทคนิคการปะยางเทคนิคการขึ้นแม่แรงต่างๆนะคะก็สามารถคอมเมนต์ถามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะคะแล้วเจ๊ตุ๊กตาจะมาตอบเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ส่วนใครที่ชอบงานช่าง งานลุยงานแบบแมนนวลแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังจ้า แล้วเจ๊ตุ๊กตาจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะถึงจะไม่ได้ประกอบอาชีพก็ สามารถดูได้ค่ะประดับความรู้นะคะ นี่หลุดแล้วหลุดแล้วพี่น้อง หลังจากนี้เราจะมาทำการ งัดออกนะจ๊ะ เมียแล้วเด้อพี่น้องหิวข้าวก็หิวบาดนี้ ตะเว้นบ่ายแล้วแดดก็แห้งแห้งฮ้อนก็ฮ้อน หลังจากนี้เขาจะใช้เหล็กงัดยางนะคะงัดขึ้น ออกบ่ละพ่อใหญ่บ่คือดอกมันแข็งกุกกุกกักกักอยู่นั่นแหละ คราวนี้ก็เรียกใช้เรานะคะว่าจะนั่งดูเฉยๆนะคะว่าจะไม่ช่วยเด้วันนี้ แดดร้อนนะคะ ใช้เหล็กงัดยางนะคะคัด คือว่ากดลงนะคะกดยางนอกลงแล้วอีกคนนึงก็ใช้เหล็กงัดยางเสียบลงไปแล้วก็ตอกนะคะตอกเหมือนเดิมนะคะใช้ค้อนปอนตอกนะคะ ทาน้ำมันด้วยค่ะแล้วก็ค่อยๆตอกแล้วก็ฉีดน้ำไปเรื่อยๆนะคะให้มัน แบบลื่นๆให้มันชุ่มนะคะมันจะได้ออกง่ายๆแต่จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะคะแล้วแต่เส้นนะคะบางเส้นก็ออกแป๊บเดียวบางเส้นก็ออกช้านะคะแล้วแต่จังหวะและแล้วแต่สภาพยางนะคะ เขาหมุนพวงมาลัยนะคะที่เพื่อที่ว่าจะได้เข้าไปง่ายๆนะคะ นี่กดลงนะคะหามุมที่ถนัดไม่ได้นะคะ งานช่างก็จะประมาณนี้นะคะบางเส้นง่ายบางเส้นยาก บางเส้นนี่โอ้ยเอาจน 2-3 ชั่วโมงก็ไม่ออกก็มีนะคะแข็งมาก เป็นงานที่ประเมินสถานการณ์ไม่ได้นะคะขึ้นอยู่กับหน้างานและสภาพของยางนะคะ ใช้แรงทั้งหมดของเจ๊ตุ๊กตานะคะ ที่มีกดขอบยางลงนะคะ ใช้เหล็กงัดยาง2ตัวนะคะ กดลงไป กดแรงๆนะคะ แล้วก็จับให้มั่นนะพี่น้องเด้อ ถ้าจับไม่มั่นเหล็กงัดยางมันจะหลุยนะจ๊ะ เข้าใจคำว่าหลุยบ่หลุยคือหลุดมือนะคะ ถ้าไม่โดนเราก็จะโดนช่างนะคะ ต้องเซฟตัวเองด้วยนะจ๊ะ การทำงานแบบนี้ตอกลงไปพ่อใหญ่ ตอกลงไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ ออกมาห่างแล้วนะคะ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ถ้าห่างแบบนี้ก็แสดงว่ามีหวังนะคะ มีหวังที่จะเสร็จเร็วๆ ลูกค้าก็อยากช่วยนะคะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าค่ะพ่อใหญ่ เดี๋ยวจะโดนค้อนช่างนะคะ ทำหลายคนไม่ได้ค่ะ ไม่รู้จังหวะ เดี๋ยวพลาดได้นะคะ ขยับไปขยับมาค่ะพี่น้อง เอาบังกล้องขออีกพ่อใหญ่ใกล้หรือยัง ใกล้หรือยัง อ่ะ ดึง ดึง ออกมาเยอะแล้วนะคะ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วพี่น้อง อ่ะ หมุน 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 เอ๊ะ หลุดแล้วนะจ๊ะ หลุดแล้ว หลุดแล้ว คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า